สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn มันจะมาพยากรณ์คนเกิดราศีตุลและลัคนาตุลสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเนเน่นะครับขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาที่ believer69 ซึ่งจะมีค่าครูสามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องแอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ ขอประกาศโปรโมชั่นใหม่นะครับเดือนเมษายนก็คือ ตั้งแต่วันที่คุณได้ยินเสียงจนถึงวันที่30เมษายนเลยครับลดให้ทั้งเดือนเลยนะครับโอเค มันจะมีอย่างนี้ครับ มีคนมาดูดวงส่วนตัวน้อยแล้วก็ดูอย่าง น้อยอยู่แต่ตามจริงมันมีดีบางเดือนรายแบบน้อยบางเดือนอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เอาเป็นว่า ถ้าใครดู12ราศีในซีรีส์นี้นะครับก็คือเดือนพฤษภาคมเนี่ยถ้าได้เยอะนะผมจะ ทำนายนวางให้นะครับนวางสำคัญหลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่าในโหราศาสตร์มีนวางด้วยนะครับนวางก็จะเป็นอีกดวงดวงหนึ่งที่แบบเนี่ยแยกออกมาเขาเรียกว่า มันเป็นไส้ชะตาครับ นะครับถ้ามีการตอบรับดีนะโอเคก็จะทำให้ แล้วก็อาจจะ มีถึงขั้นดูดวงส่วนตัวแล้วมีนวางด้วยนะครับก็ต้องดู feedback กันก่อนส่วน ที่ลดค่าครูให้เดือนนี้ทั้งเดือนเลยเนี่ยประชดครับบอกเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเผื่อมีมาดูดวงส่วนตัวกันเยอะเนี่ยผมก็จะมีโปรโมชั่นให้เดือนถัดไปเรื่อยๆแต่ถ้าเผื่อไม่มี หรือมีน้อยในเดือนนี้ก็คือจบครับจะไม่มีโปรโมชั่นให้อีกแล้วเนาะดังนั้นเนี่ยก็ให้เดือนนี้ เต็มเดือนไปเลยก็จบนะครับโอเคแล้วแต่ว่าจะเป็นยังไงนะก็ว่ากันไปผู้ที่เกิดราศีตุลดูจากด้านล่างนี้ใครเกิดลัคนาตุลดูจากทิศใต้ตรงนี้นะครับดาวจันทร์กลุ่มหลักเนี่ย ทีนี้นะครับคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์แค่ครึ่งแรกก่อนนะครับก็คือ วันที่2ถึงวันที่10พฤษภาคมคือดาวอังคาร นะครับคลิปต่อไปถึงจะเป็น1ถึง6ตรงนี้นะครับโอเคมีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมด5ดวงครับเยอะมากๆเลยนะครับเพราะมันมีดาวพุธย้าย2รอบแล้วก็มีดาวศุกร์ย้าย2รอบด้วยนะครับ โอเคเรามาเริ่มต้นกันที่ดาวพุธกันก่อนนะครับดาวพุธย้ายราศีเข้าสู่ราศีมีน เขาเรียกว่าถอยหลังมากกว่าเพราะว่าผมลืมเขียนเนาะ2พฤษภาคม66เนี่ยถอยหลังลงราศีมีนเนี่ยเดินเข้าปัตตานีแล้วถอยหลังลงอารินะครับจำไว้ระวังให้มากเพราะว่า ดาวพุธเนี่ยพอเขาอยู่ในราศีมีนเนี่ยเขาจะได้ตำแหน่ง2ตำแหน่งแต่เป็นตำแหน่งที่เสียครับก็คือประแล้วก็นิดนะครับ ดังนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังให้ดีนะ เพราะว่าดาวพุธเนี่ยมันหมายถึงคำว่าคำพูดหรือคำว่าปากนั่นแหละและก็หมายถึง การลงมือทำไม่ใช่ขออภัยหมายถึงเอกสารสัญญานะครับเอกสารสัญญาเป็นพิษก็ดูอะไรก่อนจะเซ็นนะครับจะเป็นหนี้เป็นสินของใครเนี่ยก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะ เพราะว่า ราศีมีนคือดาวพฤหัสบดีไปอยู่ในเรือนปัตตนิเนาะก็จะมีหนี้ นะครับหมายถึงมีการผูกพันสัญญากันเป็นหนี้นะครับ แต่ใครอยากมีหนี้ก็เป็นได้แต่หมายถึงว่าหนี้ก่อเกิดประโยชน์นะครับก็ถือว่าทำได้นะ ต่อไปดาวพุธมาจาก2เจ้าเรือนคือเจ้าเรือนสุภากับเจ้าเรือนวินาศสุภาอริเนี่ยมีปัญหากับผู้ใหญ่ วินาศอริวินาศไม่ใช่ขอโทษวินาศอรินะครับวินาศอริเนี่ยไม่ดีแต่ถ้าอริวินาศดีเพราะว่าผมเนี่ยมี ไม่ใช่ขออภัย ทีนี้อริ มันแปลว่าอุปสรรคศัตรูโรคภัยไข้เจ็บและหนี้สินใช่ไหมครับแต่วินาศมันหมายถึงจบสิ้นนะครับหรือหมายถึงความลับก็ได้อริไปวินาศคือจบสิ้นแต่วินาศไปอยู่อริไม่ได้จบสิ้นแต่มันหมายถึงว่าบีบบังคับให้เราจบแต่จบในสิ่งที่ไม่ดีนะครับจบแบบไม่สวยอะพูดง่ายนะครับเพราะวินาศหมายถึงความลับไปอยู่ในเรือนอริแปลว่าความลับทำให้เกิดปัญหาความกดดันทำให้เกิด เรื่องเกิดราวแบบนี้ครับเพราะว่าเราก็จะสติแตกเนาะกับคนที่แบบโดนกดดันเนี่ย สังเกตดูว่าคนกดดันมากๆเนี่ยเป็นบ้าได้เลยนะดูจากละครสินะครับบางคนก็อาจจะว่าละครโอ้ยแค่ละครไปสนใจอะไร ละครคือเรื่องจริงถ้ามันไม่มีเค้าโครงจริงอ่ะเขาคงไม่ทำเป็นละครครับ อย่างพวกชอบทำเรื่องยาเสพติดเรื่อง สามีผัวเมียตบตีกันเนี่ยนะครับเรื่องของมีมือที่สามแบบเมียหลวงเมียน้อยเนี่ยเยอะแยะมากมายเนี่ยมันก็คือความจริงนั่นแหละครับเราจะปฏิเสธได้ไงดวงเมืองไทยยังมีเลยผมเชื่อว่ามีแน่นอนนะครับมันก็เป็นไปตามดวงอะครับบอกเลยนะเพราะดวงไทยของเราเนี่ยลัคนาเมษใช่ไหม มีดาวราหูดาวพุธดาวศุกร์เนี่ยศุกร์ราหูเนี่ยมันแปลว่าแล้วอยู่ในวินาศด้วยนะ ลักกินขโมยกินกันเนี่ยนะครับมันก็ไม่แปลกอะไรเลยตั้งแต่สมัย ไหนสมัยไหนแล้วประเทศไทยเนี่ยก็มีพวกแบบ เจ้าชู้ไก่แจ้กันแล้วก็รวมถึงพุธศุกร์ธาตุน้ำอยู่เรือนธาตุน้ำเป็นอาสีติธาตุน้ำก็หมายถึงว่าประเทศไทยเนี่ยมันมีเสน่ห์คนสวยคนหล่อเยอะแต่มันก็มีลับๆกันเยอะเหมือนกัน ก็แปลว่าแบบ ถ้าอยู่เบื้องหลังนี้อิลุยจุยชัยนะพูดง่ายนะครับแต่ว่าดวงเมืองไทยจะเป็นต้องเป็นทำแบบนี้เพราะว่าเขาผูกมาเพื่อให้เราอะไม่เป็นเมืองขึ้นของใครเข้าใจไหมครับมันจะมีศึกภายในจะเป็นอะไรก็ตามจะมีการประท้วงเย้ยวเนี่ยนะครับก็ไม่เป็นผลก็หมายความว่ายังไงรัฐธรรมนูญก็ต้องปราบได้อยู่ดีนะครับดังนั้นเนี่ย คือผมไม่ได้เข้าข้างใครนะแต่ผมแค่บอกไว้ว่าในดวงเมืองเขาบอกว่าคืออ่านแล้วอ่านดวงเมืองไทยแล้วเรารู้เลยว่าต่อให้เราเรียกร้องอะไรใดๆไม่มีผลครับเพราะรัฐธรรมนูญเป็นอยากเป็นหลักนะครับเป็นใหญ่เนาะแล้วใครเราเป็นคนร่างรัฐธรรมนูญแล้วใครเป็นคนเสนอใครเป็นคน ออกกฎให้ได้ดังนั้นเนี่ยคนธรรมดาทำไม่ได้ครับบอกเลยยังไงเราเรียกร้องไปก็แค่แบบ เป็นแค่อะไร เป็นแค่แรงสนับสนุนเท่านั้นเองนะครับให้เกิดเรื่องนั้นแต่จะได้หรือไม่ได้ก็อยู่ที่ นายกกับ บรมาภิไธยใช่ไหมครับอะไรแบบนี้ก็คือพูดง่ายๆว่าก็คือต้องเป็นกระบวนการของทางเบื้องสูงกันเราไม่มีสิทธิ์ในจุดนั้นนะครับประมาณนี้โอเคเพราะในดวงเมืองมันกำหนดแล้วนะครับ ต่อไปนะต่อไป ดาวพุธ จบต่อไปดาวพุธย้ายเข้ามาเอาข้ามดาวศุกร์ไปก่อนวันที่6พฤษภาคม66ในราศีเมษดาวพุธในราศีเมษไม่มีตำแหน่งแต่เกาะกลุ่มกันกับดาวสองดวงอยู่ในเรือนปัตตนิปัตตนิแปลว่าเพศตรงข้ามคนตรงข้ามและหมายถึง คู่ครองนะครับด้วย หุ้นส่วนได้ด้วยนะครับพุธพฤหัสฉลาดครับเป็นคู่วิชาการหมายถึงคิดแล้ว บริหารจัดการได้ดีนะครับแต่กลุ่มกับดาวราหูซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูของดาวทั้งสองดวงพุธราหูถ้อยคดีความคำว่าถ้อยคดีความแปลว่า มันทะเลาะกันมันคือพุธราหูหมายถึงพูดจานักเลงพูดจาไม่เข้าหูคนพูดจาทำให้เกิดความแตกแยกอะไรแบบนี้ครับก็หมายถึงว่าปากเสียนั่นแหละปากปีจอนั่นแหละอะไรแบบนี้ครับ มันก็หมายถึงอะไรมันหมายถึงว่า จะนำพาไปสู่การเป็นคดีความก็หมายถึงถ้อยคดีความพฤหัสกับราหูแบ่งครึ่งดังนั้นจึงหมายความว่า เป็นคู่ได้ครึ่งเสียครึ่งดังนั้นเนี่ยทำอะไรก็จะไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่ว่ามันก็ค้านดาวพุธดาวราหูหมายความว่าโอเคการที่จะเกิด คดีความอาจจะน้อยลงอะไรแบบเนี้ยทำให้เราอาจจะไม่เป็นก็ได้อย่างเงี้ยก็เลยทำให้มันโอเคดีขึ้นมาหน่อยอะไรแบบเนี้ยครับเรียกว่าลดทอนความร้ายลงเนาะประมาณนี้และดาวทุกดวงเนี่ยอยู่ในราศีเมษเนี่ยเป็นราศีดวงเมืองไทยเนี่ยมันแปลว่า ดวงโลกด้วยมันทำให้ดาวทุกดวงมีอิทธิพลสูงมากครับ ไม่ว่าอาจารย์บอกว่าแม้กระทั่งดาวเสาร์เป็นนิดก็ยังลดความร้ายลงเลยนะครับก็เอาเป็นว่าทุกราศีดีหมดนะครับหมายถึงว่า ไม่ใช่ทุกดาวดีหมดในราศีเมษนะครับดาวพุธไม่มีตำแหน่งก็มีกำลังดาวพฤหัสบดีเป็นราชาโชคอันนี้ปังเบอร์เพราะจะทับดวงเมืองไทยแต่เป็นกาลกินีนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็มีครึ่งเสียครึ่งเหมือนกันนะดาวราหูมาจากเรือนลาภะก็หมายถึงมีเสน่ห์เหมือนกันอันนี้คือดวงโลกนะดวงไทยนะครับ ทีนี้ เรามาดูกันต่อกับดาวศุกร์นะครับลืมบอกไปสุภาพปัตตนิก็แปลว่ามีเกณฑ์การแต่งงานครับมีเกณฑ์ที่ผู้ใหญ่เพศตรงข้ามจะช่วยเหลือแต่มาจากภพวินาศด้วยวินาศแปลว่าลับๆจะต้องมีคนช่วยเหลือเป็นเพศตรงข้ามที่มาช่วยแบบลับๆอย่างเช่นเราเป็นผู้ชายแล้วมีผู้หญิงแบบเจ้านายผู้หญิงเราแบบมาช่วยเราโดยที่ไม่ได้บอกคนอื่นเขาเรียกว่ามี something ใดๆแต่ว่า ถ้าเราเปิดเผยปุ๊บมันเป็นขี้ปากชาวบ้านก็ใช่ไหมครับเพราะเพศตรงข้ามไงมีอะไรกันหรือเปล่าแบบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับก็คือพูดง่ายๆว่าโดนล้อโดนอะไรแบบนี้ดังนั้นเนี่ยก็ต้องปิดบังนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือ วินาศ ปัตตนิเนี่ยมันหมายถึงว่าเป็น คือแยกทางกัน คือวินาศมันหมายถึงจบสิ้นนะครับ ก็แปลกันเอาเองนะก็ไม่อยากจะแบบเพราะหลายครั้งที่ผมพูดไปมันก็รู้สึกกระดากปากอยู่เหมือนกันว่าแบบ จะให้ทุกคนแบบก็ได้ มีเกณฑ์การ พวกประเภทนั้นนะนะครับก็คือพูดง่ายๆว่ามันอยู่กันไม่ทนเนี่ยนะครับประมาณนี้นะสุภะแต่งงานกับเพศตรงข้ามแล้วมันเป็นวินาศแปลว่าเดินทางต่างถิ่นเลยนะครับจะดีแยกกันอยู่จะดีกว่าหรือจะต้องเป็นคนต่างชาติดีกว่าประมาณนี้ครับต่อไป ดาวอังคารนะครับดวงสุดท้ายจะย้ายวันที่10พฤษภาคม66ในราศีกรกฎเป็นนิดนะครับอังคารเป็นนิดแปลว่าผิดแผกแตกต่างไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาแต่อยู่ในเรือนกรรมะแปลว่าการงานนะครับ การงานมีดาวอังคารมาจากเรือนปัตตนิปัตตนิกรรมะแปลว่าคุณจะได้คือร่วมงานกันกับเพศตรงข้ามเนาะแต่ว่ามันมีอะไรที่อ่อนด้อยไปหน่อยนะครับอ่อนด้อยนะ ทีนี้ มันมาจากเจ้าเรือนอีกเจ้าเรือนหนึ่งคือการเงินกระดุมพระกรรมะก็แปลว่า มันอาจจะแบบว่า เพศตรงข้ามทำให้เราเสียตังค์ก็ได้หรือจะทำให้เราได้ตังค์ก็ได้เพราะมันเป็นนิดไงก็หมายความว่าบางที เราอาจจะต้องยอมรับคนบางคนแบบเราไม่ถูกใจหรอกแต่ต้องทำงานร่วมกันเพื่อให้เกิดรายได้นะครับ มันเป็นประเภทนี้คือมันไม่สมหวังพูดง่ายนิดมันแปลว่าไม่สมหวังเหมือนกับเราอยากทำกับคนเก่งมีฝีมือแต่ว่าเขาเอาแต่คนที่แบบ แย่ๆมาให้เราอย่างเงี้ยครับอะไรประมาณนี้ต้องทำงานร่วมกันประมาณนี้ก็คือพวกนี้ว่านิดเนี่ยมันหมายถึง คือ ผมก็มีตัวหนึ่งนิดเนี่ยนะครับ จะเล่าให้ฟังว่าคำว่านิดเนี่ยมันหมายถึงความผิดแผกแตกต่างซึ่งมันก็ตรงจริงๆเพราะว่า มันอยู่ในเรือนที่ใหม่หมายถึงแบบเป็นเครือญาติกันนะครับมันก็หมายถึงว่าตัวเราเองเนี่ยนะครับเป็นคือทางพ่อเป็นคนจีนหมดเลยแต่ทางแม่เป็นคนไทยเป็นสะใภ้คนเดียวที่เป็นคนไทย เนี่ยมันผิดแผกแตกต่างไหมแต่ว่า หลังๆมาเนี้ยสะใภ้คนไทยเยอะขึ้นละนะครับในตระกูลเราเนี่ยนะครับก็เลยกลายเป็นว่าโอเคเพราะว่าดาวมันเปลี่ยนในนวางแล้วครับเนี่ยนวางมีความสำคัญถามว่านวางมีความสำคัญตรงไหนเช็คดาวอย่างเช่นดาวฤดีเกาะราชาโชคเนี่ยในราศีเมษจริงแต่มันอยู่นวางอะไรล่ะนะครับ อยู่นวางอะไร เริ่มต้นก็คือวราโคนวางคือดีจริงนะครับแต่พอ เป็น ดาวฤดีอยู่12 เดือนพอดีก็แปลว่า12ราศีแปลว่าเดือนแรกจะดีเดือนที่2เกาะมรณะเห็นไหมครับไม่ดีละเห็นหรือยังว่าเนี่ยนวางมันเช็คได้ว่าดาวฤดีเป็นราชาโชคแต่เกาะนวางมรณะแปลว่าทำอะไรมันก็ไม่ได้ผล เห็นไหมครับคือมันละเอียดยิบลงไปอีกอะว่าแบบช่วงนี้มันเป็นอะไรช่วงนี้เป็นอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะ1ราศีจะมี3เขาเรียกว่ามี9นวาง9นวางแปลว่า9ราศีที่แฝงอยู่ในราศีนี้ราศีเดียวแต่มันไม่มีเพราะในโหราศาสตร์คุณคิดดูสิเห็นไหมมีแค่นี้วงกลมแค่นี้แต่เราสามารถอธิบายได้เป็นฉากๆเลยอธิบายชีวิตมนุษย์เราได้ทั้งหมดเลย เห็นไหมครับเนี่ยมันมีความมหัศจรรย์แฝงไว้อยู่ในนี้แต่ตามจริงเราเวลาเราเรียนเนี่ยเราต้องเรียนแตกแขนงออกไปเยอะแยะมากมายแบบมีหลายๆวงอะไรแบบนี้ครับมีตรียางมีนวางนะครับมีฤกษ์นะครับมีนักษัตริย์ฤกษ์หรือเป็นหมวดฤกษ์อะไรแบบนี้ครับหมวดฤกษ์เนี่ยต้องดูก่อนอาจจะมาพูดทีหลังหรืออาจจะไม่คือถ้ามีการตอบรับดีไปเรื่อยๆก็จะมีการพูดเรื่องของหมวดฤกษ์เพราะหมวดฤกษ์หมายถึงว่าเราเกิดภายใต้อย่างเช่นโจโรอย่างบางคนบอกว่าโอ้ฉันโตมาฉันจะเป็นโจรหรือเปล่าอะไรแบบนี้เพชฌฆาตโอ้ฉันจะเป็น นักฆ่าหรือเปล่าอะไรแบบนี้ครับ เราจะได้รู้ไงว่า ตกลงฉันเกิดโจโรฉันต้องเป็นโจรจริงไหมฉันเป็นเพชฌฆาตหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยในอนาคตนี่ครับก็จะมาไขเฉลยให้และทริโทจะยากจนข้นแค้นไปตลอดชีวิตหรือไม่อย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้แบบมาธโนอาจจะรวยใช่ไหมอะไรเงี้ยเนี่ยเห็นไหมเราต้องรู้ในอนาคตข้างหน้าแต่ส่วนใหญ่เขาใช้ใน การหาฤกษ์แต่มันก็สำคัญในการที่ลัคนาเกาะหรือดาวต่างๆเกาะนะครับเราจะได้รู้ไงว่า ดาวตนุรักเราหรือดาวลัคนาของเราเนี่ยไปเกาะฤกษ์อะไรเกาะฤกษ์ดีหรือฤกษ์ร้ายและมันแปลว่าอะไรบ้างเนาะเดี๋ยวค่อยติดตามกันในคราวหน้าถ้ามี feedback ที่ดีครับสามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ